ครับวันนี้อัพจะมาเล่นเกมให้ดูนะ
สวัสดีครับ
แต่วันนี้อัพเป็นการเล่นเกมครั้งแรก อันนี้แม่ตั้งโจทย์ไว้ให้
อัพอัพเจ้
อันนี้เราแค่เอาสามคูณสามโจทย์มันจะเป็นสีดำนะคะ อ่ะ ตอนนี้มันจะเป็นสามคูณสามก่อน เพราะว่าอัพยังเล็กอยู่ ยังเด็กอยู่ เอาอัพขึ้นมาค่ะ เร็ว อ่ะ
ความติด
อัพดู อ่ะ อัพดูแถวที่หนึ่งมีเลขอะไรบอกแม่
อืม
มีเลขอะไร
สามสามสาม
สามแล้วก็มีเลขอะไร มานี่ค่ะ สามแล้วก็อะไรต่อคะ
สามสาม
นี่เลขอะไรต่อ
หนึ่ง
แล้วมันขาดเลขอะไร
ก็เด้อก็ยก็ไม่เยอะ
ที่แม่บอกเมื่อกี้หนึ่งแล้วก็ขาดเลขอะไร
ก็ดึงหนึ่ง
นี่มีเลขหนึ่งยัง
มี
แล้วขาดเลขอะไร
เลขสาม
อ่า มีเลขสามยัง
มี
แล้วขาดเลขอะไร
เลขสอง
อ่า เอาเลขสองไปวางเลยค่ะ
อัปเดตได้ยังกูตีจำ
อ่า สีดำเป็นโจทย์ ลูกต้องเอาสีขาวไว้วาง เร็ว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 อ่ะ
อัน
วางวาง
ทำเจ็ดไม่จบ
อ่า ไม่เป็นไร วางสีขาวนะ ถ้าเอาวางสีดำอัพจะแพ้แม่เลยนะ เพราะแม่เป็นคนวางสีขาวนะ โอเค อ้าว
ยังดีกว่าเหรอ
โอเค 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 อ่ะถัดไปเอามาดูซิเอามาดู มาดูซิ ตรงนี้มีเลขอะไรแล้ว เอามาดูซิ นี่เลข นี้เลขอะไร
สอง
สาม
สาม
แล้วขาดเลขอะไร เลขอะไรคะ มีเลขสองยัง
เย้
มีเลขสามยัง
มีเย้
ก่อนเลขสองเลขอะไร
เย้หนึ่ง
อ้าวหนึ่งไปวางเลย อ่า เก่งมาก อ่ะ แถวนี้นะ มาดูแถวนี้นะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสองแล้วขาดเลขอะไร
ขอเย้
มีเลขหนึ่งยัง
เมีย
มีเลขสองยัง
เมีย
ขาดเลขอะไร
ไม่รู้
เลขอะไรอ่ะ หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง
แล้วก็
เลขสาม
อ่า เลขสามอยู่ไหนคะ เอาเลขสามไปวาง เอ้ย อ่ะ โอเค
ยา
กลับหัวหน่อย กลับหัวหน่อยซึ่ง <laughs> เอาเอามาดูสิ แถวแถวนี้ แถวนี้ แถวนี้ มีเลขอะไรคะ
เลขสามเลขสอง
ขาดเลขอะไรคะ
เย้
เลขอะไร มีสามยัง
เย้ เปีย
มีสองยัง
เปีย
ขาดเลขอะไร
หนึ่ง
เราเล่นเลขอะไร หนึ่งถึงสามใช่ปะหนึ่งสองสามแล้วมันขาดเลขอะไร
เลขสอง
มีเลขสองยังโอ้วางเลยค่ะ วางตรงนี้ นี่ที่แม่บอกไงว่า เลขหนึ่งซ้ำกันไม่ได้ เราต้องห้ามซ้ำกันนะคะ แต่ละแถว
จำ
เราต้องดูแนว แนวนี่ แนวตั้งแล้วก็แนวนอน เขาเรียกว่าแกน x กับแกน y แกน x กับแกน y
กินกินกับกันค่ะ
เอาเอามาดูซิตรงนี้ขาดเลขอะไรนะ
เอากดดูกล้องหน่อย
อัพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อามา
เอาเอาทำวางอันนี้ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ให้ดูอ่ะ โอ้โห เก่งไหมคะทุกคน
เก่ง
วันนี้อัพเพิ่งเล่นครั้งแรกอัพยังไม่เข้าใจดี เดี๋ยวดูวันถัดๆไปนะเข้าใจไหม
อัปเดตก็ได้
โจทย์ที่แม่สอนก็คือว่าห้ามมีเลขซ้ำกันทั้งแกน x และแกน y เข้าใจปะ แนวนอนแล้วก็แนวตั้งโอเค
อัปเดตอัปเดตแค่ยานบิดบิดไปหน่อย
อ๋อโอเค แต่เข้าใจเข้าใจใช่ไหม
ได้
แม่สอนว่าแถวหนึ่งต้องมีเลขห้ามซ้ำทั้งสองด้านโอเคไหม
แล้วทำไมทำไมยังดีนี้ไม่ได้อ่ะ
เพราะแม่สอนแค่สามตัวก่อน
ทำทำไมทำไมยังดีทำไมยังดีนี้ไม่ได้อ่ะ
ก็เดี๋ยววางได้ เดี๋ยวอัพทำสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัว
ไม่ได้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 ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมทำไมยังดี นี่ทำไมยังดีโตไม่ได้อ่ะ
นี่ไง นี่อัพก็วางสีเทาอยู่ปะ
ไม่ไม่
อ่า
ยัง
วางไปแล้ววางไม่เห็นนะที่
อ่ะ ทำไมยังดีกว่าไม่ได้อ่ะ
ได้ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าอัพเล่นถนัดต่อไปแม่จะให้เรียงถึงเลขสี่แล้วก็เลขห้าเลขหกจนถึงเลขเก้าเลยนะทุกคน เดี๋ยวอัพจะมาเล่นจนถึงเลขเก้าให้เพื่อนๆดูเลยนะ เดี๋ยวเรามาหัดกันหนึ่งถึงสามก่อน โอเคไหมคะ
โอเคจบบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย